โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข่อยต้มไข่คือข่อยเผาไข่นี่ โอ้ย ต้มไข่ไว้แล้วก็ไปอาบน้ำเซยเตยเว้ย เป็นแต่งตนแต่งตัว เตรียมของเตรียมหยังสิออกท่งพุ้นเด้อเดี๋ยวนี้ ไข่ตัวได้กินน่ะ โอ้ย เบิ่งได้เป็นหยังนั่น มันน้ำบกก่อนเฮาออกจากเฮือน คันแม่นมันบ่ทันได้บกนั่นเนาะ เฮาก็ลืมจั่งซี้ เห็นบ่ล่ะ โอ๊ย ตาย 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 กลับมาเฮือนข่อยเหลือแต่ตอ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ เฒ่ามามันก็หลงหน้าหลงหลังเป็นจั่งซี้ล่ะ ฮู้แล้วอย่าเฒ่าเด้อ บาดนี้ผู้ใดก็ได้ <laughs> ห้ามเฒ่าเด้อ <laughs> ห้ามเฒ่าคือยายเด้อ <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> ไข่ปิ้ง ไข่ปิ้ง ได้ยินเสียงแตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะเด้ เพิ่นก็บ่ได้ผิดสังเกตอิหยัง ก็แต่งของเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เซยไป จนว่าได้กิน กินไข่ปิ้งบ่ พี่น้อง กินไข่ปิ้งนำยายบ่ ยายเฮ็ดไข่ต้มเด้ ยายบ่ได้เฮ็ดไข่ปิ้ง ต้มไข่สิไว้ถ้าห่อข้าวลงท่ง <laughs> เรียบร้อยเลย <laughs> กินไข่ปิ้งกัน <laughs> จำไว้เด้อ ผู้ใดห้ามเฒ่า คันเฒ่าแล้วมันสิลืมหน้าลืมหลังคือยายนี่ เห็นบ่นั่น นี่ล่ะ ส่ำนี้ล่ะ <laughs> บ๊ายบาย